สวัสดีครับ ผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับ มาชมกันว่าน้ำที่ออกจากท่อเจ้าท่อตัว 5 นิ้วตัวนี้นะครับ 30 ท่อน ท่อนละ 4 เมตรนะครับ 30 ท่อนรวมไปแล้ว 4 32 ก็คือ 120 เมตรนะครับ น้ำตัวนี้เดินทางมา 120 เมตรนะครับ จากที่ไกลเลยนะครับ เพื่อที่จะมาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับมาชมกันนะครับ ว่าน้ำที่ออกจากท่อ 5 นิ้วยาว 120 เมตรตัวนี้นะครับ มาได้อย่างไรและมาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวนายแมคโครซิ่งจะพาไปชมกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือต้นตอนะครับที่ทำให้น้ำเดินทาง 120 เมตรนะครับ ไปโผล่อีกฝั่งนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ ท่อ PVC 5 นิ้ว 30 ท่อนนะครับ 120 เมตรนะครับ นี่แหละครับสาเหตุต้นตอ มาจากตัวนี้นะครับ ปล่อยน้ำ ไปตามท่อ 5 นิ้วยาว 120 เมตรนะครับ เพื่อลงไปฝั่งสระ 3 สระฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็มาจากแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับ พลังงานจากธรรมชาติครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โซล่าเซลล์ 8 แผงนะครับ แผงใหญ่ 8 แผง น้ำออกแรงมากนะครับ น้ำท่อตัวนี้ก็อยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ ดูดน้ำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าดูดน้ำมาจากไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นอุปกรณ์การดูดน้ำตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ แรง ถ้าเจอไฟบ้านนะครับ น้ำพุ่งกระจายเลยนะครับ แต่นี้ขนาดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ยังแรงน้ำออกเต็มท่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อลงไปหนองนะครับหนองประจำหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ขึ้นมา เข้ากับเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้ แปลงไฟนะครับ นี่นะครับไฟ จากแสงอาทิตย์ 8 แผงนะครับ รับพลังงานแสงอาทิตย์มาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ แปลงพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ดูดน้ำจากหนองตัวนี้นะครับ ขึ้นมา เดินทางมาตามท่อ 3 นิ้วตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงไปยัง บ่อพักน้ำตัวนี้นะครับ ลงมาอย่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลงไปในบ่อ ก็จะเป็นท่อ 5 นิ้วยาว 120 เมตรส่งน้ำไปที่สระ ฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดู ระบบไฟเขานะครับ เขาล็อกไว้หรือเปล่า โอ้จังไดนี่ โอ้ แบบนี้นี่เองนะครับ แปลงไฟ จากแสงอาทิตย์นะครับเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เจ้าของเขาบอกว่างบ ทำอันนี้จนเสร็จนะครับอยู่ที่ 48,000 นะครับ 48,000 ถือว่าถูกนะครับเพราะมันเป็นระบบ ตัวแรงตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็นก๊อก ไว้ล่อน้ำนะครับ 48,000 ก็ถือว่าถูกนะครับ เขาน่าจะซื้อมาปุ๊บเขาเอาค่าช่างนิดหน่อยนะครับเขารู้จักกัน นี่ครับปั๊มตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เขาน่าจะต้องเดินทำระบบ ครอบไว้นะครับไม่งั้นมันจะ โดนสัตว์พวกวัวควายนะครับมาทำให้ เสียหายได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บงานอีกรอบนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยวางเป็นแนว เป็นจุด น่าจะทำรั้วล้อมนะครับว่า ให้มันปลอดภัย ครับสำหรับคลิปนี้นะครับในแมคโครซิ่งนะครับ ก็พาพี่น้องนะครับมาชม ว่าแหล่งน้ำที่เดินทาง120 เมตรนะครับ มาจากสาเหตุไหนมาจากอะไรนะครับ วันนี้ก็ได้พามาชมว่ามาจากแผงโซล่าเซลล์8แผงนะครับ ดูดน้ำจากหนองนะครับ เพื่อเอาไปลงสระ แล้วก็ลงคลองนะครับน้ำรอบที่นานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม